สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เสริมสวยกฤษณะช่างอรมหาสารคามนะคะ เอาคลิปงานผมนะคะที่ค่อนข้างเป็นบททดสอบและความท้าทายนะ ผมหยิกหยักโศกโดยธรรมชาติและมี ตรงโคนมีความแข็งแรงและเส้นเล็กนะคะ ปลายผมค่อนข้างเสียเพราะว่ารีดเองบ่อยๆนะคะ ทีนี้ช่างออนก็ได้ทำการสระดีท็อกเปิดเกล็ดล้างสารเราก็มาเลือกน้ำยาให้ตรงกับสุขภาพเส้นผมนะคะ ศีรษะนี้นะคะผมคุณลูกค้าท่านนี้ใช้สูตรปานกลางลงที่โคนนะคะ จะสังเกตได้ว่าช่างน้องเมย์กับช่างน้องอ๋อมลงเว้นโคนนะคะ เว้นโคนไม่ให้โดนหนังศีรษะแล้วก็ใส่ช่วงกลางของเส้นผมเพื่อให้น้ำยานะคะไปคลายโครงสร้างเส้นผมนี่เป็นสูตรปานกลางค่ะ กดกดนะคะ ใช้นิ้วกดกดครบเวลาตามกำหนดเช็คความยืดหยุ่นเราก็ไปสระดีท็อกล้างสารเราก็มาแบ่งนะคะ แบ่งไดรีดนะคะ ขัดที่โคนให้เงาเลยนะคะ ใช้เครื่องรีดเน้นที่โคนรีดเรียงเส้นแบ่งทีละบางๆนะคะ รีดเรียงเส้นเลยค่ะ ปกติแล้วช่างออนจะตัดซอยก่อนนะคะ แต่ศีรษะนี้จะคงความยาวของผมคุณลูกค้าไว้ให้ได้มากที่สุดค่ะ เรายืดออกมาก่อนนะคะ เพื่อจะดูความยาวของผมนี่นะคะ ช่างออนก็มาตัดทีหลังค่ะ หลังจากที่รีดออกมาแล้วตัดเอาส่วนที่ไม่เอาออกไปเนื่องด้วยผมของคุณลูกค้าเส้นเล็กและบางมากค่ะ หลังจากที่รีดออกมาเราจะเห็นความยาวนะคะ ช่างออนจะคงความยาวไว้ให้ได้มากที่สุดตัดกรอบนอกนะคะ ในการตัดผมที่เส้นเล็กและก็บางแบบนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ การยกองศา layer จะต้องแม่นยำไม่งั้นผมของคุณลูกค้าจะเกิดการแหว่งนะคะ ถ้าเราจะยืดตรงธรรมดาศีรษะก็จะรีบแบนจนเกินไป หลังจากที่ช่างออนนะคะ รีดออกมาแล้วแล้วตัดซอยเราจะไปทำการพันแกนดัดนะคะ ค่อยๆตัดนะคะ คงความยาวให้ได้มากที่สุดกรอบหน้านะคะ เป็นผมที่ค่อนข้างอ่อนแอมากๆ เพราะคุณลูกค้าใช้เครื่องรีดผมนะคะ รีดบ่อยๆ แน่นอนนะคะ การที่ใช้เครื่องรีดผมรีดผมบ่อยๆ ในผมที่เส้นเล็กนะคะ ผมก็จะเกิดการขาดแล้วก็แห้งค่ะในขณะที่โคนก็หยิกฝอยฟุ้งฟูนะคะ ฉะนั้นการทำงานศีรษะนี้ยากนะคะ เป็นงานที่ท้าทายพอสมควร ช่างออนก็ค่อยๆ layer นะคะ สไลด์ layer ด้วยกรรไกรตัวเดียวค่อยๆเอากรอบหน้าออกไปนะคะ นี่แล้วเราก็จะมายกองศา layer ไม่ยกสูงมากนะคะ ถ้ายกสูงมากนะ ผมก็คุณลูกค้าไม่ชอบลอนสูงกลัวหยิกนะคะ ถ้าเราจะเอาลอนลักษณะที่หยิกเราต้อง layer ให้สูงนะคะ เพื่อไม่ให้ปลายผมกดทับกันลงมาในขณะที่เรา วาง section ในการดัดนะคะ ช่างออนก็จะเป็นลักษณะ volume งุ้มต่ำจะเห็นได้ว่าการยกวงแขนแล้วก็การตัดซอยจะโน้มลงต่ำใน สี่สิบห้า องศาค่ะ ค่อยๆเล็มออกไปนะคะ ตัดอย่างระมัดระวังนะคะ การยกองศา รอบศีรษะนะคะ ก็จะต้องให้มีความสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้ผมเกิดความแหว่งนะคะ การขยับปากของกรรไกรก็ต้องระวัง ช่างออนจะตัดลักษณะ clean cut นะคะ ตัดลักษณะคลีนคัทค่ะ รอบศีรษะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพันแกนดัดกันนะคะ ซึ่งปกตินะคะในงานยืดโคนดัดปลายวอลลุ่มช่างออนจะต้องตัดซอยในส่วนที่ไม่เอาออกไปก่อนนะคะ เพื่อให้เราไม่ต้องเสียน้ำยายืดผมให้มากนะคะ แต่ทีนี้ผมของคุณลูกค้าท่านนี้เป็นผมที่เส้นเล็กนะคะ หยิกหยักโศกเรากะปริมาณน้ำยาไม่ได้ แล้วคุณลูกค้าต้องการคงความยาวไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่ขอลอน การทำงานบนผมที่เส้นเล็กและบางแบบนี้ทุกทุกรายละเอียดจะต้องระมัดระวังในการทำงานหนึ่งนะคะ ปลายผมแห้งเสีย โคนมีความแข็งแรงเนื่องด้วยหยิกหยักโศกโดยธรรมชาติหยิกมากๆเลยนะคะ ดูแลยากมากเลยนะคะ ถ้าเราทำเทคนิคยืดโคนดัดปลายแบบนี้จะช่วยจัดระเบียบที่โคนผมนะคะ ให้ตรงเรียงเส้นลงมานะคะ ปลายก็จะงุ้มด้วยเทคนิคการดัดดิจิตอลค่ะ จะเห็นได้ว่าการตัดจะเป็นลักษณะก้นกระทะนะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยเราก็มาแบ่ง section นะคะ แล้วก็พันแกนดัด ในการพันแกนดัดนะคะ เราจะมีตัวบำรุงนะคะ จุ่ม ให้ปลายผมเราจะเอาหยิกแค่ไหนนะคะ เราจุ่มแค่นั้นนะคะ ก็เป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้านเสริมสวยกฤษณะวอลลุ่มมหาสารคามค่ะ การแบ่ง section แกนในการม้วนพันแกนดัดนะคะ ต้องการให้ผมหยิกแค่ไหนจุ่มน้ำยาบำรุงแค่นั้นนะคะ จะเห็นได้ว่า layer ในการตัดซอยผสานกันกับการวาง section แกนดัดนะคะ พันแกนดัดจะต้องอยู่ในองศาในแนวระดับเดียวกันนะคะ แกนดัดที่ใช้ในวันนี้ช่างออนใช้เบอร์ สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด นะคะ รอบศีรษะเลย เราจะเลือกตามหน้างานและสุขภาพผมนะคะ ถ้าผมเส้นใหญ่เราจะเลือกแกนเบอร์เล็กไม่ได้นะคะ จะหยิกจนเกินไป ส่วนผมที่เส้นเล็กลักษณะอย่างนี้เราจะต้องเลือกแกนที่เบอร์เล็กนะคะ เพราะแรงค้ำยันในเส้นของผมเส้นเล็ก จะค่อนข้างไม่เหมือนกับผมเส้นใหญ่ ฉะนั้นการเลือกแกนดัดต้องเหมาะสมด้วยนะคะ แบ่งนะคะนี่ช่างออนจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆ คลิปนี้จะ speed ค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะว่าแต่ละคลิปที่ช่างออนเอามาตัดต่อนี่ใช้ความยาวนะ ใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างละเอียดก็เลยต้องมา speed เพื่อให้ความเร็วเร่งขึ้นนะคะ แต่คลิปนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ขาดอยู่นิดเดียวนะก็คือการสระดีท็อกล้างสารแล้วก็บำรุงที่อ่างสระผมนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ ที่อนุญาตให้ช่างออน ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็เอามาตัดต่อลงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เสริมสวยกฤษณะวอลลุ่มมหาสารคามนะคะ พิกัดร้านอยู่ใกล้สำนักงานที่ทำการประปามหาสารคาม เขตเทศบาลเมืองมหาสารคามค่ะ ค่อยๆพันแกนดัดไปนะคะ พันไปเรื่อยๆแล้วเราจะเสียบปลั๊กเครื่องดัดดิจิตอลนะคะ จะเห็นได้ว่าผมของคุณลูกค้าหลังจากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็จะ มีความงุ้มนะคะ โคนมีความตรงเรียงเส้นค่ะ ปลาย ปลายมีความงุ้มนะคะ เกาะรูปหน้าของคุณลูกค้านะคะ โคนจากที่หยิกหยักโศกฟูฟุ้งนะคะ ตรงเรียงเส้นลงมานะคะ ศีรษะก็จะไม่รีบแบนปลายนะคะ แรงค้ำยันมาชนตรงบ่านะคะ ปลายก็จะงุ้มเข้าตามที่ช่างออนวาง section แกน แล้วก็ผสมผสานกันกับการตัดซอยค่ะ นี่นะคะ ความยาวช่างออนรักษาไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ เป็นงานยืด